คุณผู้ชมคะพูดถึงการเมืองในระดับโลกช่วงนี้ความเย็นชาความเย็นเยือกแบบช่วงสงครามเย็นอาจจะกลับมาอีกครั้งนะคะเมื่อได้เห็นการตอบโต้กันอย่างหนัก การล่าสุดที่ออกมาที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาประกาศคว่ำบาตรต่อรัสเซียหลังจากที่มีรายงานของ เอฟ บี ไอ ระบุว่ารัสเซียเกี่ยวข้องกับการเจาะระบบข้อมูลแล้วแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะซึ่งมาตรการคว่ำบาตรของโอบามาเป็นไปอย่างหนักหน่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นการสั่งปิดสถานที่ราชการบางแห่งของรัสเซียในสหรัฐและสั่งขับไล่ทูตรัสเซียออกจากสหรัฐถึง สามสิบห้า คนภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ โดยนี่ก็คือรายงานความหนา สิบสาม หน้ากระดาษนะคะที่วิเคราะห์ร่วมกันโดยกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐและสำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ ระบุว่าสำนักข่าวกรองพลเรือนและทหารของรัสเซียหรือ อาร์ เอส ไอ ใช้แฮกเกอร์เจาะระบบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในสหรัฐค่ะและเจาะเข้าไปทั้งของฐานข้อมูลของพรรคการเมืองสถาบันวิชาการบริษัทเอกชน โดยระบุว่าการโจมตีระบบไซเบอร์ของสหรัฐกระทำโดย เอฟ เอส บี ซึ่งก็คือองค์กรสายลับที่มาแทน เค จี บี และ จี อาร์ ยู ซึ่งก็คือสำนักข่าวกรองทางทหารของรัสเซีย แฮกเกอร์จากทั้งสองหน่วยงานถูกกล่าวหาว่าแฮกระบบของพรรคเดโมแครตและอีเมลของทีมงานฮิลลารีคลินตันเพื่อขโมยข้อมูลและสร้างความเสียหายต่อพรรคเดโมแครตค่ะ โอบามาประกาศคว่ำบาตรบริษัทรัสเซียสามแห่งที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการโจมตีระบบไซเบอร์ และเจ้าหน้าที่สองคนของรัสเซียที่ระบุว่าอาจจะเป็นคนแฮกระบบของบริษัทอีคอมเมิร์ซ เพื่อขโมยเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐจากสถาบันการเงินของสหรัฐและสั่งขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐอีกสามสิบ สั่งขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตชาวรัสเซียสามสิบห้าคนออกจากสหรัฐค่ะ แถลงมาตรการคว่ำบาตรนี้ออกมาระหว่างที่โอบามากำลังใช้เวลาพักผ่อนช่วงปลายปีที่ฮาวายโอบามาระบุว่าอาจจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมอย่างเช่นการแอบทำสงครามไซเบอร์เลยนะคะ รัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาของสหรัฐ มาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียระบุว่ายิ่งสหรัฐใช้มาตรการเป็นศัตรูก็จะยิ่งตอบโต้ จากนั้นมีรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเสนอให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐออกจากรัสเซียบ้าง แต่ล่าสุดปูตินระบุว่าจะไม่ใช้มาตรการตอบโต้และจะคอยคุยกับว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะปรับความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ขณะที่ที่ปรึกษาคนสนิทของทรัมป์ตั้งข้อสังเกตว่าโอบามากำลังพยายามส่งสัญญาณให้คนอเมริกันเห็นถึงอันตรายและหาทางขัดขวางไม่ให้ทรัมป์และปูตินได้คุยกันอย่างสนิทสนมมากเกินไปขณะที่ทรัมป์ก็จะรับฟังการชี้แจงข้อมูลของ เอฟ บี ไอ ในสัปดาห์หน้าค่ะ เสมือนว่าระเบิดเวลากำลังไปอยู่ที่โดนัลด์โดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าจะปรับท่าทีต่อปูตินอย่างไรหรือไม่นะคะหลังจากที่มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรเพราะว่าทางผู้บริหารของพรรครีพับลิกันเองก็กดดันไม่น้อยนะคะบอกว่าเห็นด้วยกับมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐค่ะสำหรับในบางช่วงเนื้อหาของรายงาน สิบสาม ที่ เอฟ บี ไอ และกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐได้จัดทำระบุว่า มีกลุ่มแฮกเกอร์สองกลุ่มใหญ่ซึ่งทำงานให้กับสำนักข่าวกรองและสำนักข่าวทางทหารของรัสเซียนะคะเข้าไปเจาะระบบ เอ พี ที ยี่สิบเก้า เข้าไปเมื่อปี สองพันสิบห้า จากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปเจาะระบบในปี สองพันสิบหก ค่ะโดยใช้อีเมลปลอมเข้าไปใช้ไปดูรหัสของกลุ่มบุคคลเป้าหมายถึง หนึ่งพัน คนนะคะจากนั้นก็จะเริ่มเจาะแบบก้าวหน้าล้ำลึกมากขึ้นเข้าไปเจาะ ข้อมูลต่างๆแล้วหลังจากนั้นพอได้ข้อมูลของคนเหล่านั้นออกมาก็เริ่มที่จะเห็นข้อมูลที่เป็นความลับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางการเมืองและนำไปเปิดเผยต่อสื่อซึ่งที่จริงเป็นเรื่องที่ทางพรรคการเมืองต้องการที่จะปิดไว้นี่เป็นข้อกล่าวหาที่ระบุไว้นะคะซึ่งรายงานก็ระบุว่าเตรียมที่จะเปิดเผยรายละเอียดหลังจากที่ได้ปรับชั้นความลับแล้วค่ะ แล้วสำหรับกระบวนการที่เกิดขึ้นในเชิงเทคนิคเดินหน้าเจาะข้อมูลอย่างไรคุณอุรชัยสอนแก้วรายงานค่ะ
วิธีการที่กลุ่มแฮกเกอร์ใช้ถูกเรียกว่า Spear Phishing เลือกเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจง ศึกษาชีวิตประจำวัน สิ่งที่สนใจ หน้าที่การงานหรือแม้แต่เว็บไซต์ที่ใช้บริการบ่อยครั้ง เพื่อสร้างเว็บไซต์ที่มีหน้าตาแบบเดียวกัน หลอกล่อให้เป้าหมายกรอกชื่อและรหัสผ่านเพื่อใช้งาน
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์โดยการผสม
วิธีนี้คล้ายการปลอมเว็บไซต์ของธนาคารเพื่อขโมยชื่อและรหัสผ่านผู้ใช้ก่อนโจรกรรมทรัพย์สินผ่านช่องทางออนไลน์ เป็นไปได้ว่าเป้าหมายทั้ง หนึ่งพัน คนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ได้รับอีเมลหรือเว็บไซต์ปลอมที่ใช้ติดต่อระหว่างกันภายในพรรคการเมือง ก่อนทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลที่เปิดเผยนโยบายหรือยุทธศาสตร์พรรค แม้แต่การกรอกชื่อและรหัสผ่านของเว็บไซต์ทางการลงบนเว็บไซต์ที่ถูกปลอมขึ้น อีกขั้นตอน ซ่อนมาแวร์ถึงเป้าหมาย การเลือกเป้าหมายแบบเจาะจงบุคคลทำให้การสร้างอีเมลสอดคล้องกับอีเมลที่พวกเขามักได้รับในชีวิตประจำวัน ทันทีที่อีเมลพร้อมเอกสารแนบถูกเปิด มาแวร์จะถูกติดตั้งอัตโนมัติ วิธีการนี้ส่งผลให้แฮกเกอร์สามารถควบคุมหรือขโมยข้อมูลคอมพิวเตอร์ของเป้าหมายจากระยะไกล ขณะที่การกรอกข้อมูลบนเว็บไซต์ปลอม กลายเป็นการส่งข้อมูลสู่แฮกเกอร์โดยตรง อุรชัยสอนแก้ว Thai PBS รายงาน